เอาละครับวันนี้เนี่ยผมจะมาประกาศว่าผมจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับ สวัสดีครับ ผมนพฤทธิ์ กมลสุวรรณนะครับผู้ดำเนินรายการช่อง brickinfo แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ช่อง brickinfo ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง ผมจำชื่อไม่ได้ วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง Krubpom Production นะครับ นานแล้วที่ไม่ได้ทำช่องร่วมกับชาวบ้านนะครับก็สำหรับใครที่อยากไปติดตามช่องผมก็ไปที่ youtube.com/brickinfo นะครับวันนี้ครับที่เรามาอยู่ที่ช่อง Krubpom Production เนี่ยจริงๆไม่ได้จะยุบรวม brickinfo หรือว่าอะไรนะครับคือวันนี้เนี่ยเนื่องจากขึ้นปีใหม่ 2017 แล้วก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับแล้วก็ที่มาช่องนี้จริงๆแล้วเราจะมาลดน้ำหนักครับเดี๋ยว วันนี้มีของเล่นมา สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ เอาละครับวันนี้เนี่ยผมจะมาประกาศว่า ผมจะลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับปกติเนี่ยปีก่อนๆ2016 2015 เนี่ย2016 2015 เนี่ยผมจะบอกตัวเองเสมอว่าเดี๋ยวขึ้นปีใหม่แล้วจะลดน้ำหนักสุดท้ายครับก็ไปจบที่บุฟเฟ่แซลมอน อร่อยอร่อยแถวสยามลองไปกินดูเอาละครับทีนี้เนี่ย ผมจึงจะมาลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยทำอะไรแต่ทีนี้เดี๋ยวขอเล่า ประวัติของผมก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง โอเคครับคือตอนก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนไปสักตอนสมัยผมอยู่ม.4 นะครับตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าผอมแบบเป็นบอยแบนด์เกาหลีอะติดอย่างเดียวคือตอนนั้นติดเรียนร.ด.หัวก็เลยเกรียนแล้วก็ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะไหนๆหัวเกรียนแล้วเรามีเวลาอีก3ปีเราก็ไปเพิ่มน้ำหนักสักหน่อยเพราะตอนนั้นเนี่ยแขนลีบ แล้วก็มันดูไม่มีเนื้อมีหนังมันดูแบบติดยานิดหนึ่งทีนี้ก็เลยกะว่ากินเพิ่มนิดหน่อยก็กินวันละ2จานมื้อละ2จานยกเว้นข้าวเช้าเพราะข้าวเช้าตื่นไม่ทันเป็นคนตื่นสายเสร็จแล้วพอไปเรื่อยๆจนจบม.6 เนี่ยน้ำหนักก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบขึ้นปี1แล้วอาหารข้างมหาวิทยาลัยครับอาหารที่มอนั่นแหละอร่อยอร่อยมากตอนนั้นก็ลองทุกอย่างแล้วก็ยังคงกิน2จานต่อ1มื้อเหมือนเดิมจนกระทั่งน้ำหนักขึ้นเป็น80แล้วก็90ขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้จะจบแล้วก็จะ100พอดี <laughs> ก็โล100แล้วแหละนะว่ายังไงก็ตีซะเป็น101แล้วกันไม่กล้าชั่ง คือกลัวแบบขึ้นตาชั่งไปแล้วแบบ100แบบก็ไม่ชั่งแล้วกันเวลาใครถามก็เอ้ย90 90เท่าไหร่90ปลายปลายเท่าไหร่ 99.9 ก็เลยจะมาลดน้ำหนักกันแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ลดน้ำหนักบอกแค่คลิปเดียวเนี่ยผมว่ามันจะดูแบบเป็นการป่าวประกาศลอยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็นวิดีโอบล็อกนะครับหรือที่เราเรียกกัน vlog นั่นแหละ VLOG นะเราจะมาอัปเดตกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปณิธานของผมที่ตั้งไว้เมื่อปี 2017 ไม่เมื่อต้นปีตอนนี้เนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรนะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคการลดน้ำหนักเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบบเป็นไอ้อ้วนหุ่นเสียมากจริงๆที่ใส่เสื้อดำมาวันนี้ก็เพราะว่าพอออกกล้องแล้วจะดูผอม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Krubpom Production และอย่าลืมไปกด subscribe ที่ช่อง youtube.com/brickinfo ครับ